สวัสดีค่ะ เยอรมันไทยอีสาน เรามาดูการให้อภัย Verzeihung Verzeihung แปลว่าให้อภัย เรามาดู Es Es tut mir leid แปลว่าฉันเสียใจ ฉันเสียใจนี่ หมายความว่าเฮ็ดเฮ็ดของที่รักที่คนอื่นแพงเนี่ย เสียหาย หรือว่า เออฉันเสียใจเด้อฉันไปบ่ได้มื้อนี้จังสินะเป็นต้น สมมติ ฉันเสียใจ อันนี้ถ้าจะเป็นฉันเสียใจมากก็จะเป็น Es tut mir sehr leid. Es tut mir sehr leid. ฉันเสียใจมาก เมื่อกี้นี้ถ้าถ้าเอา sehr ออก ถ้าเอา sehr ออก ก็จะเป็น Es tut mir leid ฉันเสียใจธรรมดา คือ ฉันเสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจังซี่ก็ได้ เรามาดูอีกอย่างหนึ่ง อ่า et es schun Entschuldigung Entschuldigung ขออนุญาต หรือว่าขอโทษเด้ออ่าทางตรงนี้ไปทางใด หรือว่าขอโทษเด้อ เห็นคนนี้บ่เห็นแฟนข่อยบ่จังซี่ก็ได้